สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนสีไฟนะครับของ T C Com TCM ห้า นะครับเป็นตัวนี้นะครับ T C Com TCM ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่อง ซี บี นะครับเครื่องแดงนะครับตัวนี้มีทะเบียนนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องถูกต้องตามกฎหมายนะครับตัวนี้ พิเศษสุดท่านสามารถเปิดไปใช้ย่านราชการได้นะครับตัวนี้นะครับก็คือหมายความว่าเครื่องเดียวรับได้ทั้งดำทั้งแดงนะครับ อ่านะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่ม เปลี่ยนสีไฟพร้อมกันนะครับวิธีเปลี่ยนสีไฟมันก็ไม่ยากนะครับให้ท่านกดเมนูนะครับเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ กดเมนูเห็นไหมครับ ไปเมนูที่ยี่สิบหกนะครับอ่ะกดถอยลงมันจะไวกว่านะครับยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกอ่าเห็นไหม color เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นสีส้มอยู่นะครับอ่ากดเมนูครับเนี่ยครับอันนี้มันเป็นอ่าสีส้มนะครับ อ่าขึ้นมามันก็จะเป็นอ่าสีม่วงนะครับอ่าเลือกขึ้นมามันก็จะเป็นอ่าสีน้ำเงินนะครับอ่าถ้าเราชอบสีน้ำเงินเราก็กดยืนยันครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่ากดสี่เหลี่ยมออกมาเห็นไหมครับหน้าจอก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่าชอบสีไหนก็ใส่เลยครับนี่ครับอ่ากดอ่าเราก็ไล่ใหม่นะครับมา อ่า color นะครับนี่ color นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดเมนูครับก็เลือกเอานะครับนี่ครับอ่าเลือกเอานะครับอ่าเนี่ยครับ สีเอาสีไหนนะครับอ่าสีส้มนะครับก็กดเมนูยืนยันนะครับอ่าเลือกเลือกสีได้เลยนะครับมีสามสีให้เลือกนะครับอ่าชอบสีไหนก็อ่า จัดได้เลยครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ